เมื่อเช้า ไป เจริญพุทธมนต์ ที่ร้านกาแฟ แห่งหนึ่ง ไปแล้วมีความรู้สึก หัวเราะไม่ได้ร่ำไห้ไม่ออก ไปถึงพระเข้าไปก็งงๆว่า แล้วมันจะให้พระนั่งตรงไหนวะเนี่ย คือทุกอย่างรกไปหมด รกเต็มสถานที่ไปหมดเพราะว่า นะ จะเปิดแต่ยังเปิดไม่ได้ช่างยังไม่เสร็จงานอะไรเงี้ย นะแล้วเจ้าของบ้านก็นั่งนั่งนอนนอนกันอยู่บนโซฟา พระเดินเข้าไปก็ มองหน้าเหมือนมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่า ตัวอะไรวะเนี่ยโผล่เข้ามา ประมาณนั้นอาตมารู้สึกนะไอ้ตัวอะไรโผล่เข้ามาในร้านกูวะเนี่ยอะไรประมาณนี้ ไอ้พระก็งงๆไอ้ตกลงจะให้พระนั่งตรงไหนเนี่ยจะสวดยังไง จะนั่งยังไง ก็เลยต้องไปนั่งสวดกันบนโซฟา นะคือไม่มีอะไรพร้อมสักอย่างเดียวเลยคือดูแล้วก็ขำดีนานๆเจอทีแบบนี้ นะไอ้คนจัดก็อยากจัด แต่ไม่เคยจัดมาก่อนเลย ไม่จัดก็ไม่หาข้อมูลด้วยนะ ก็ตลกดีเหมือนกันนานๆเจอทุกทีนึง นะ จริงๆไม่เคยอย่างนี้ดีอย่างพระไม่ต้องสวดเยอะ นะสวดน้อยๆพอแล้ว นะแต่ลูกพวกรู้มากสวดน้อยเดี๋ยวถูกเดี๋ยวถูกตำหนิอย่างนั้น นะเป็นอะไรที่ขำดี นะหัวเราะกันคิกคักคิกคักเนี่ยเราก็อดแซวไม่ได้ นะ นะ มันเป็นอะไรมันเหมือนกับว่า จะทำบุญทีเนี่ยชอบทำกันเล่นๆ คือจะทำดีอะไรสักอย่างเนี่ยทำเล่นๆไม่ใช่จะเอาจริงเอาจัง นะทำพอแล้วแล้วคิดว่าไม่เป็นอะไรทำบุญยังไงก็ได้อะไรเงี้ย นะแต่จริงแล้ว คิดผิดนะนะ นะเลยอดที่จะบอกไม่ได้ว่า นะต่อไปถ้าจะทำบุญอะไรสักอย่างนะทำด้วยความตั้งใจ นะทำด้วยความประณีตบรรจงละเอียดรอบคอบ กว่านี้สักนิดนึงอย่าทำแบบมักง่ายอย่างนี้นะ นะเพราะถ้าทำอะไรมักง่ายก็มักจะได้อะไรมาแบบมักง่ายนั่นแหละเวลาผลแห่งบุญมันส่ง นะ แต่ถ้าเกิดทำด้วยความ ประณีตบรรจงตั้งอกตั้งใจจริงๆนะผลแห่งบุญมันก็จะส่งผลอย่างประณีตบรรจงเหมือนกัน นะ บางทีช่วงอาทิตย์นี้เห็นอะไรแปลกๆอย่างเช่นมีอะไรเอาถ้วยกาแฟ มาถวายอาตมา ถุงเบ้อเร่อเลยนะหลายสิบลูก นะ ถามว่าโยมไปเอามาจากไหน นะก็เพื่อนๆได้มาจากงานศพนะคือทุกคนที่ไปงานศพก็ได้แก้วนี้มานะพอได้แก้วมาก็ ยังไงอ่ะพอยกแก้วขึ้นดูแล้วก็เขาเขียนว่าที่ระลึกงานฌาปนกิจศพ คุณพ่ออะไรก็ไม่รู้เขียนไว้นะ แก้วสีขาวตัวหนังสือสีดำอาตมาเห็นแล้วก็ขำว่าโอ้ ลูกหลานนี่คิดได้ยังไงเนาะนะเอาแก้วติดชื่อคนตายใครมันจะอยากเอาไปชงกาแฟกิน <laughs> ยกแก้วคนดูทีไรมีแต่ชื่อคนตายอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ ออกแนวดราม่านะกินกาแฟทีก็ดราม่าทีอะไรเงี้ยก็ตลกดี คือเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นเหมือนกันเห็นที่เขาแจกพระเครื่องมั่งแจกยาหม่องมั่งอะไรไปตามเรื่องแจกแก้วกาแฟ นะไม่เคยกล้าไปใช้สักคนไปถวายวัดเลย นะ เป็นอะไรที่ตลกดีบางทีเนี่ยไอ้ไม่ทันได้คิด หรือคิดไม่ทันอะไรก็แล้วแต่นะ มันกลายเป็นว่าแทนที่จะเป็นผลดีมันกลับกลายเป็นเป็นผลเสีย แทนที่จะได้ประโยชน์ก็กลับ เสียประโยชน์ไปเนี่ยเหมือนกัน นะการดำเนินชีวิตของเราก็เหมือนกันนะ นะดำเนินชีวิตแบบไหน แบบไม่ทันได้คิด <laughs> ไม่ทันได้คิดทำแบบมักง่ายแบบ เรื่อยเปื่อยแบบเคยนิคุณนิสัยยังไงก็ทำไปอย่างนั้นนะ ก็คิดไม่ทันคือทำแบบขาดสตินะ ไม่ทันได้คิดเกือบคิดไม่ทัน <laughs> นะทำด้วยความคุ้นชินกับทำด้วยความขาดสติสองอย่างนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับชีวิตทั้งนั้น นะ แทนที่ ทำไปแล้วผลกำไรหรืออานิสงส์มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยผลประโยชน์จะเกิดขึ้นกับชีวิตเนี่ยกลายเป็นว่าเสียประโยชน์ไปประโยชน์ตนก็ไม่ได้ประโยชน์ท่านก็ไม่ได้ นะเป็นอย่างนั้น มันต้องบอกว่าไอ้การมีสตินี่ นะเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆกับชีวิตนะไม่เฉพาะ แค่ไปนั่งสมาธิเดินจงกรมหรือไปแก้กิเลสอะไร รวมถึงกระทั่งการดำเนินชีวิตประจำวันของตนเอง ก็เช่นเดียวกัน สตินี่ขาดไม่ได้เลย เป็นเบื้องต้นของคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง นะทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งหมดของชีวิตนะก็ว่าได้ นะไอ้การรู้เนื้อรู้ตัว แต่นี้มีอยู่คำหนึ่งก็คือ นะ ล้านรู้ไม่สู้หนึ่งปล่อยวางเนี่ยเขาว่างั้น ล้านรู้ไม่สู้หนึ่งวาง นะ บางคนพอรู้แล้วรู้สึกตัวแล้วมีสติขึ้นมาแล้วก็ยึดเอาตัวรู้นั้นเอาไว้กูรู้กูรู้ ฉันรู้ฉันรู้ฉันเก่งฉันเก่งฉันดีฉันมีความสุข นะอันนี้ก็ ต้องบอกว่าอันนี้ก็คิดไม่ทันเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ทันได้คิดอันนี้ก็คิดไม่ทัน นะ คิดว่าไอ้รู้นี่แหละดีที่สุดแล้ว นะ เหมือนเดินในบนถนนนะคิดว่าถนนนี่ดีที่สุดแล้วเลยไม่ยอมลงจากถนนสักที นะเป้าหมายอยู่ข้างหน้าโน่นไม่ยอมไปเลาะอยู่บนถนนนั่นแหละ นะเหมือนกัน นะถ้ายิ่งเป้าหมายการรู้ตัวคือการวางวางอารมณ์วางความยึดติดอะไรทั้งหลายทั้งปวง นั่นคือเป้าหมาย นะ เพราะฉะนั้น ในไม่ทันได้คิดก็คิดไม่ทันนี่แหละแต่ว่านะลองเอาไป สำรวจจิตตัวเองนะคือดำเนินชีวิตยังไงก็ได้ให้มัน มีความ ความความคิดความอ่านเข้าไปด้วยนะ พอพูดถึงเรื่องกรรมฐานบอกห้ามอย่าไปคิดให้มันนะมันคิดก็รู้ว่าทันทันว่ามันคิดนะแต่บางครั้งเนี่ยมันต้องคิดก่อน คิดก่อนที่จะทำคิดก่อนที่จะพูด นะคิดก่อนในการที่จะดำเนินชีวิตให้มันถูกต้องเนี่ยคิดก่อน นะเป็นสัมมาสังกัปปะนำหน้าไปก่อนสัมมาทิฏฐินำหน้าไปก่อน นะ เอากลุ่มนี้นำหน้าไปก่อนคือตัวปัญญานี่นำหน้าไปก่อน นะทีนี้ตัวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี่คือแก้อาการของการ คิดไม่ทัน <laughs> คือการขาดสติขาดการรู้เนื้อรู้ตัวใส่เข้าไปเนี่ยนะ นะแค่คำพูดสองคำนี้กลายเป็นเรื่องของมรรค มีองค์แปดขึ้นมาทันทีเลยโดยเฉพาะไอ้การ นะทันคิดกับคิดทันสองตัวนี้เลยกลายเป็นเรื่องของศีลขึ้นมาคือ มันช่วยควบคุมพฤติกรรมของเราให้มันถูกทำนองคลองธรรมให้มันเหมาะมันควร ว่าจะดำเนินชีวิตไปยังไงอะไรเงี้ย มาการฝึกสติจึงหนึ่งก็คือการช่วยมันเป็นการช่วย นะจัดระบบความคิดของมนุษย์เรานะให้ให้มันถูกต้องขึ้นมานะให้มันถูกต้องขึ้นมานะโดยเฉพาะถ้าเรามองไปที่ตัวของธรรมชาตินะตัวไปตัวของตัวกฎเกณฑ์ธรรมชาติเห็นว่าผลแห่งกรรมหรือตัวกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่เกิดจากการขาดการสมดุล นะ ขาดการสมดุลของธรรมชาติ นะทำให้ธรรมชาติมันผิดปกติขึ้นมามันไม่สมดุลขึ้นมาเนี่ยคือตัวกรรมและตัวผลแห่งกรรมเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ทีนี้ธรรมชาติเองเขาก็ปรับสมดุลของเขา นะเพื่อให้มันดำรงอยู่ได้ร้อนเกินไปมันก็ปรับตัวเย็นเกินไปก็ปรับตัวนะ ธรรมชาติก็ปรับตัวของเขาอยู่โดยปกติอย่างนั้น นะทีนี้จิตใจก็เหมือนกันจิตใจที่ นะไม่ทันคิดกับคิดไม่ทันสองอย่างนี้นะมันกลายเป็นว่าทำให้ชีวิตนั้นขาดความสมดุลขึ้นมาทันที นะพอขาดความสมดุลก็เป็นการทำกรรมใหม่รับผลแห่งกรรมอยู่อย่างนั้นนะ นะอยู่ไม่จบ นะ เพราะฉะนั้น พอมันขาดความสมดุลขึ้นมาเนี่ยไปสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาเสวยผลแห่งกรรมขึ้นมาแน่นอนในสิ่งที่ตามมาก็คือทุกข์ นะความทุกข์ที่ตามมานี่คือผลแห่งการขาดความสมดุลของชีวิต เนี่ยนี่คือแหละคือผลแห่งการคิดไม่ทันกับไม่ทันได้คิดนี่แหละนะฮะจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องอื่น นะท่านบางเรื่องบางอย่างเนี่ย ในการฝึกจิตตัวเองเนี่ยให้มันรู้สึกตัวให้มันรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาก็ไม่ได้แปลว่า จะต้องไปยึดเอารู้นั้นไว้ว่าเป็นตัวตนอะไรขึ้นมาอีก นะนะฝึกที่จะวางรู้นั้นลงไปนะฝึกที่จะไม่เอาอะไรกับมันเพราะอะไร เพราะแท้ที่จริงธรรมชาติมันก็ปรับสมดุลของมันอยู่โดยปกติอยู่แล้วคือมันรู้ของมันอยู่แล้วโดยปกติโดยธรรมชาติ นะไอ้ที่มัน รู้สึกว่ามันไม่รู้ก็เพราะเหตุว่า นะไปเพลินกับความคิดขึ้นมา ไอ้เพลินกับความคิดนี่ก็คือคิดไม่ทันเหมือนกันนะอีกมุมหนึ่งนะ คิดไม่ทันก็คือมันไม่รู้สึกตัวทันมันก็เลยเผลอหลงไปจมอยู่กับความคิดอะไรพวกนั้นขึ้นมา อยู่โดยปกติอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นมันสำรวจตรวจสอบตัวเองอยู่อย่างเงี้ยบ่อยๆบ่อยๆนะ จะเห็นเองว่าจิตมันก็วางมันอยู่แล้วอยู่อย่างนั้นน่ะ นะวางมันอยู่แล้ว นะอาการวางมันนั่นแหละคือความพอดีของมันคือความสมดุลของธรรมชาตินะไม่ไปขัดแย้งกับกฎเกณฑ์ของธรรมชาติทั้งหมด นะเราจะเห็นสภาพจิตที่มันเป็นอยู่อย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นมันสำรวจตรวจสอบอย่างเงี้ยนะเวลามันได้เวลามันเสีย เวลามันสมหวังผิดหวังอะไรก็แล้วแต่ จิตเราเป็นยังไงมันเสียสมดุลหรือเปล่า นะมันอาจจะเสียสมดุลอยู่พักหนึ่งแต่พอมีสติรู้ตัว รู้อาการที่จิตมันแกว่งอย่างนั้นนะบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันก็จะคลายตัวแล้วก็ปรับเข้าสู่ความเป็นกลางมันเองโดยปกติอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าธรรมชาติเนี่ยเป็นอย่างนี้นะจักรวาลนี้ระเบิดไปนานแล้วหรือโลกนี้มันระเบิดไปนานแล้ว นะระเบิดในระดับมหาภาคนะไม่พูดถึงระดับจุลภาคไม่พูดถึงระดับอะตอมมันระเบิดของมันอยู่ตลอดเวลาแบบนั้นมันเปลี่ยนแปลงภายในอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าระดับเป็นก้อนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ นะตามที่ตามนุษย์มองเห็นนะ นะไม่ต้องบอกว่ามันปรับสมดุลของมันอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะ อ่ะเดี๋ยวสวดมนต์กัน